Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะ เมื่อวานได้รีวิวหนังสือไว้ถึงข้อที่ ยี่สิบ อ่ะลืมบอกชื่อหนังสือนะครับ หนังสือที่ผมได้อ่านแล้วก็รีวิวไว้เมื่อวานเนี่ย คือหนังสือที่มีชื่อว่า ยิ้ม อ่าไม่ โลกจะยิ้มให้เธอในวันที่เธอยิ้มให้ตัวเองนะครับ <laughs> จำชื่อหนังสือไม่ได้ คนเขียนคือ เจ้าของเพจทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องใหญ่ เขาใช้ชื่อชื่อเพจเป็นชื่อของคนเขียนนะครับ ผมได้ข้อคิดมา สี่สิบ ข้อ แล้วก็เมื่อวานได้รีวิวไปถึงข้อที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ วันนี้มาต่อข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เลย ผมเขียนข้อสรุปความคิดไว้ว่า การยึดติดความมั่นคงมากเกินไป จะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรที่อยากทำจริงๆ ผมว่าข้อนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนนะครับ เพราะว่าเอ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 ายกตัวอย่างเนาะ งานประจำก็ได้ คือข้อดีของงานประจำเนี่ยมันคือความมั่นคง ซึ่งผมไม่เถียงและผมผมไม่ได้บอกคนทำงานประจำผิดด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายึดติดความมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราไม่ take risk คือจริงๆงานประจำก็มีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงมันน้อยเนี่ย แน่นอนเราก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ เราคงไม่กล้าที่จะมาออกมาเป็นผู้ประกอบการ เพราะว่าเราไปยึดติดความมั่นคงมากเกินไป แต่แต่ผมเข้าใจดี คนฟังผมผมว่าหลายคนก็เป็นคนทำงานประจำบอกอาจารย์จะให้ผมลาออกมา ทำอะไรใหม่ๆ แล้วแล้วถ้าเกิดมันไม่ work ล่ะอาจารย์ แล้วโอกาสที่มันจะไม่ work มันก็สูงด้วยนะ เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี แล้วบ้านผมต้องผ่อน รถผมต้องผ่อน พ่อแม่ผมต้องดูแลลูกสามีภรรยาอะไรเงี้ย มันมันคุ้มเหรอ นี่คือเหตุผลเหตุผลหนึ่งนะที่ทุกวันเสาร์อ่ะผมถึงจัดรายการ ผู้ประกอบการวันหยุด นะครับ เพราะว่าผมผมจะบอกว่า ถ้าเกิดเราเราอยู่กับความมั่นคง ซึ่งก็ถูกต้องเราต้องอยู่เนี่ย เราก็ไม่กล้าออกมาเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่ได้ออกมาเสี่ยง เราก็คงไม่ได้ทำอะไรที่เราอยากทำถ้าเราอยากทำผู้ประกอบการนะ ถ้าไม่อยากเป็นผู้ประกอบการก็จบใช่ไหมผมอยากขายนู่นขายนี่เราก็ไม่ได้ทำผมเลยหาทางที่พยายามที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งสองอัน คือความมั่นคงยังอยู่ แต่ว่าสามารถที่จะมาทำอะไรใหม่ๆได้ก็คือการเป็นผู้ประกอบการในวันหยุด เสาร์อาทิตย์ลองแบ่งเวลามาสักหน่อย มาลองสตาร์ทเป็นผู้ประกอบการกัน อันเนี้ยคือคือทางทางทางเลือกเนาะที่ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดติดติดยึดมากมันก็ลำบากวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยากทำอะไรแล้วมันก็ลำบากเนาะมันก็คงต้องอยู่กับสิ่งเดิมๆถ้าถ้าเราชอบ อันนี้โน้ตอีกทีนึงไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องมาเป็นผู้ประกอบการ ถ้าเราชอบงานประจำ ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปครับนะเราอยากทำอยู่แล้วก็ทำต่อเลยครับ ข้อ ยี่สิบสอง ครับ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือเวลา ผมว่าเรื่องนี้มีการพูดกันหลายหลายครั้งหลายหนเขาบอกเวลามีค่ามากกว่าเงินอีก ถามว่าทำไม เพราะว่าเงินมันหายไปแล้วมันเพิ่มขึ้นได้ครับ วันนี้เงินน้อยพรุ่งนี้เงินเยอะได้ครับ วันนี้ขาดทุนพรุ่งนี้กำไรได้ครับ แต่เวลาเนี่ยหายไปแล้วหายไปเลยครับ เอ้ยพรุ่งนี้ก็มีเวลาอีกใช่แต่มันไม่เหมือนเวลาวันนี้ไง นึกออกไหมครับ เวลามันมันไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่มันเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านฟังพอดแคสต์ Nopadol's Story เมื่อวาน วันนี้ก็ฟังถูกไหม แต่มันไม่เหมือนกันนะครับ ต่อให้เป็นตอนเดียวกันความรู้สึกต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งมีค่าที่สุดคือเวลา เพราะว่ามันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยเสมอนะครับ ข้อ ยี่สิบสาม ครับ คนที่เรากลับบ้านไปเมื่อไหร่ก็เจอเนี่ยอาจไม่ได้อยู่รอเราตรงนั้นตลอดไป ฟังดูน่าจะดูโทนเศร้านิดนึง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือคือเขียนมาในหนังสือเขาเขียนมาเนี่ยทำให้เราตระหนักรู้ว่า อย่าถ้าผมขอใช้ภาษาอังกฤษเนาะเขาเรียก take it for granted อย่าคิดว่าแบบทุกอย่างมันจะ เฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว จริงๆเขาไม่มีอะไรในโลกมันจะอยู่ตลอดไปในในแบบเดิมนะครับ นั้นก็ผมผมไม่ได้บอกว่าถ้างั้นต้องลาออกมาอยู่กับคนที่บ้านเนาะ คือคือไม่ต้องขนาดนั้น แต่ต้องตระหนักรู้ถึงความสำคัญนะครับ ในในเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ผมถึงบอกนะครับ แม้กระทั่งเอาเอาไม่ต้องเอาเศร้าก็ได้นะ เอาแค่เรื่องลูกก็ได้ ลูกเล็กๆ รอเรากลับมาหา ต่อไปลูกโตยังอยู่นะ ลูกโตก็ยังเขาเขาก็ยังอยู่นะ แต่เขาไม่เหมือนกับตอนเขาสามขวบที่รอคุณพ่อรอคุณแม่อยู่ที่บ้านแล้วไงเขาอีกอีกเขาเป็นอีกคนนึงอ่ะก็เป็นลูกเราคนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเขามีชีวิตเขามีอะไรต่างๆ ตอนนั้นคุณจะกลับมาบ้านเพื่อจะมาคุยกับลูกมันมันอีเวนว่าลูกอยู่เนี่ยมันก็เหมือนมันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนลูกสามขวบ ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของทุกสิ่งที่เรามี ก็เป็นธีมเลยครับว่าจริงๆแล้วชีวิตที่ดีมันไม่ใช่การไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มีเนาะแต่คุณมองรอบตัวคุณน่ะโดยเฉพาะบุคคลน่ะคุณจะเจอคนดีๆ คนที่รักคุณเยอะแยะอะไรเนี่ยนะถ้าคุณตระหนักรู้คุณค่าของคนเหล่านั้นเนี่ยคือชีวิตที่ดีแหละหรือไม่ต้องคนนะบ้านนะคุณไม่ต้องไปไขว่คว้าหาคฤหาสน์หลังละสามร้อยล้านอะไรเงี้ยเอาที่บ้านที่คุณอยู่เนี่ยคุณมองดีๆครับ แล้วคุณตระหนักถึงคุณค่านั่นคือชีวิตที่ดีแล้วถ้าคุณตระหนักได้นะว่าแบบเออบ้านเราก็ดีเนาะเราไม่มีรถขับเนาะหรือหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตเราครับ ถ้าเราตระหนักรู้คุณค่านั่นคือชีวิตที่ดีแล้วนะครับ ข้อที่ยี่สิบห้านะครับ สิ่งที่ลูกทุกคนต้องการคือการโอบกอดไม่ใช่การบีบรัด ผมชอบการใช้ภาษานี้นะครับ ลูกทุกคนต้องการการกอดนะครับ กอดคือการสนับสนุนเขาอยู่เคียงข้างเขา การบีบรัดคือการผลักดัน ลูกต้องได้ที่หนึ่งของห้องเท่านั้น ลูกต้องสอบเข้ามหาลัยชั้นนำเท่านั้น ลูกที่จะต้องแบบกดดันทุกเรื่องครับ จริงๆแล้วพยายามโอบกอดอย่าไปบีบรัดนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะ ผมพูดแบบนี้นะ บางคนก็จะเขาเรียกว่า tiger mom เคยเห็นไหมแบบไม่ได้ลูกต้องดีที่สุดนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็มีมีแบบพิสูจน์มานะว่าเนี่ยไง เป็นเพราะฉันบังคับเขาเนี่ยเขาถึงได้เป็นหมอ เขาถึงได้เรียนเก่งขนาดนี้ แต่แต่ไม่รู้เลยนะว่านั่นคือสิ่งที่ลูกอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออลองดูนะครับว่าเราเราบีบรัดเขามากเกินไปหรือเปล่าเอ่อโอบกอดไม่ใช่ตามใจมั่วซั่ว เราสอนเขาได้ เราบอกเขาได้ เราแนะนำเขาได้ แต่ถ้าเกิดเราโอบกอดเขาเขารู้ว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาเขารู้ว่าเรารักเขาเนี่ยโอกาส ที่เขาจะเชื่อถือเราก็จะเยอะขึ้น บีบรัดบางทีบอกนี่ไงบีบรัดก็ช่วยไงดุเลยด่าเลยตีเลยงดไม่ให้ตังเลย ช่วยแบบเขาก็อาจจะเชื่อเพราะว่าเขาอยากได้เงินจากคุณ หรือเขากลัวคุณเท่านั้นเอง แต่วันหนึ่งก็มีชีวิตของเขาเขาก็จะไม่ไม่ฟังคุณนะครับ ยี่สิบหกครับ ทุกความสัมพันธ์ต้องการระยะห่างที่เหมาะสม ถึงเราจะรักใครบางคนมากแค่ไหน เรายังคงต้องปล่อยให้เขาได้ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองบ้าง จริงครับ ถ้าคุณไปตัดสินใจให้เขาหมดนะ เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่โตครับ เพราะนั้นคุณต้องปล่อยระยะห่างบ้าง บางอย่าง รู้ทั้งรู้นะ ว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ย มันอาจจะไม่ work แต่บางทีก็ต้อง ต้องปล่อยให้มันไม่ work อะแล้วเขาจะได้เรียนรู้ แนะนำได้นะครับ แน่นอนมันจะมีการตัดสินใจบางประเภทที่เราอาจจะปล่อยไม่ได้ เพราะว่ามันมันเสี่ยงมากเกินไป อันนั้นคุณพูดได้ แต่ว่าอย่าไม่ใช่ทุกเรื่องไง ลูกจะกินข้าวกี่โมงเนี่ยมันต้องต้องปล่อยเขาแล้วแหละเนาะลูกจะเข้านอนกี่โมงเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวนะเอาเป็นว่าส่วนตัวนะผมคิดว่าถ้าโตแล้วเนี่ย คุณต้องปล่อยแล้วแหละ ครับถ้าคุณไม่ปล่อยเนี่ยคุณจะแบบ จัดตารางให้ลูกเป๊ะๆทุกอย่างแล้วต่อไปลูกโตขึ้นนะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยพ่ออันนี้ตกลงทำได้ไหมพ่อผมเริ่มทำได้ยัง คุณต้องการลูกให้เป็นแบบนั้นไหม อายุสิบ สี่สิบแล้วก็ยังโทรศัพท์มาถามเลยว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยคุณคงไม่อยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีระยะห่างให้เหมาะสมนะครับ เราก็ไม่ได้ทิ้งเขาทิ้งขว้างเลยบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับ การที่คนไม่เห็นคุณค่าของเราไม่ได้แปลว่าคุณค่าของเราจะหายไปเขาแค่ไม่เห็นอันนี้ผมชอบนะฮะ นี่ดูสิ แบบโดนทิ้งอ่ะแบบแฟนทิ้ง เราไม่มีคุณค่าเลยไม่ใช่นะคุณมีคุณค่าครับ แต่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่านี้ซึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดเขาแค่ไม่เห็น ก็ก็เราก็ต้องไปหาคนที่เขาเห็นคุณค่าเราเท่านั้นเองครับจบครับ ที่ทำงานที่นี่มันไม่รับเรา เราสมัครแล้วมันไม่รับเรา เขาไม่ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่มีคุณค่าครับ เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเท่านั้นเอง หรือคุณค่าที่คุณมีอาจจะไม่ตอบสิ่งที่เขากำลังหาอยู่ ซึ่งก็ดีแล้วที่เราไม่ไปอยู่ในในบริษัทนั้น เพราะถ้าเราไปอยู่ในบริษัทนั้นเป็นไงฮะ ก็ก็พังนะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการสิ่งที่คุณมี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณค่าคุณไม่มีนะครับ ยี่สิบแปด ครับ การที่เราเล่นตัวโน้ตตัวหนึ่งพลาดไปเนี่ย สิ่งที่จะบอกว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีคือตัวโน้ตตัวต่อไปครับ ถ้าคุณพลาดแล้วคุณหยุดเลยนะ รับประกันว่าสิ่งนั้นคือไม่ดีคือความล้มเหลวเลย แต่ถ้าเกิดคุณพลาดแล้วคุณเล่นต่อแล้วมันเพราะมันคือมันคืออีกแบบนึง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวที่พลาดนะ มันคือ after ก็คือหลังจากพลาดแล้วเกิดอะไรขึ้น หลังจากพลาดคุณเรียนรู้แล้วคุณทำให้มันดีขึ้น หรือหลังจากพลาดแล้วคุณเลิกเลย หรือคุณล้มล้มเลย คุณไม่สนใจเลย ก็เป็นข้อคิดที่สำหรับผมเป็นเป็นข้อคิดที่ดีนะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ บางทีความผิดพลาดไม่ได้น่าห่วงเท่ากับการกลัวความผิดพลาดจนไม่กล้าทำอะไรเลย อันนี้ก็ชอบครับ คือบางทีเนี่ยคนกลัวมากเกินไปอ่ะ เดี๋ยวพลาด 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 สิ่งที่เขาทำคืออะไรปะเขาไม่ทำอะไรเลยครับ มีคนกล่าวว่าคุณไม่อยากพลาดคือคุณต้องอยู่เฉยๆ ซึ่งไม่มีทางเลยที่เราจะประสบความสำเร็จได้จากการนั่งเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีความผิดพลาดไม่น่าห่วงเท่ากับความกลัว จนกระทั่งไม่น่าทำนะครับ เพราะนั้นลองผิดพลาดผมก็ไม่ได้บอกว่าให้ผิดพลาดแบบขนาดหนัก ก็ก็จำกัดความเสี่ยง มันจะได้เรียนรู้นะครับ สามสิบ ครับ เรามักจะมองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นได้ง่ายกว่าความผิดพลาดของตัวเอง วันนี้อันนี้ธรรมชาติมนุษย์เลย เธอทำไมไม่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นสิผมผมดูฟุตบอลเนี่ยผมเห็นภาพชัดมากนะ แต่ผมไม่ได้ว่านะคือจริงๆแฟนบอลมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์สนุกสนานก็ได้เต็มที่ แต่ผมว่าสิ่งที่เราเห็นในจอทีวีอ่ะมันแค่เศษเสี้ยวอ่ะกับสิ่งที่โค้ชที่เขาคุมทีมเห็นน่ะเขาเขามีอะไรมากกว่านั้นเยอะ behind the scene เราไม่ไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ point ของเราคือเราก็จะบอกว่าทำไมไม่เล่นแบบนั้นทำไมไม่เล่นแบบนี้ ส่วนตัวผมนะผมผมผมเน้นอีกทีนะ ผมไม่ได้ว่าคนพูดนะ เพราะว่าผมก็พูดเหมือนกัน ว่าเฮ้ยทำไมโค้ชมันไปเล่นแผนนี้มันน่าจะเล่นแผนนั้น คุยได้เต็มที่ครับเต็มที่ แต่ว่าเอาลึกๆอ่ะผมว่าโค้ชอ่ะเขาเขาเขามีความรู้เรื่องนี้เยอะกว่าเราเยอะครับ เขารู้ครับว่าเล่นแบบไหนเล่นแบบไหนมันน่าจะดี ซึ่งไม่ใช่แปลว่าเขาไม่ผิดครับ ไม่ใช่ว่าเขาแบบถูกเสมอนะครับ ไม่ใช่นะครับ แต่ผมก็เริ่มบอกว่าเรามักจะเห็นความผิดพลาดคนอื่นได้ง่ายครับ คือคือเอาตรงๆอ่ะให้เราไปคุมอ่ะไอ้ที่แผนที่เรากะนะอาจจะแพ้เละเทะกว่าโค้ชคนนั้นก็ได้ครับ ไอ้แผนที่เราบอกต้องเล่นอย่างนั้นอย่างนี้พอเราพอเราเราไม่เห็นภาพพวกนั้นไงเราเห็นภาพเฉพาะในทีวีมันก็พูดง่ายนะครับ ที่จะบอกว่าต้องเล่นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น เราเห็นความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยง่ายกว่าความผิดพลาดของตัวเองเหมือนนักฟุตบอลเนี่ย บางทีเราเห็นแล้วบอกทำไมมันไม่วิ่งจังหวะนี้ไม่วิ่ง คุณลองไปเล่นฟุตบอลเองแล้วคุณจะรู้ว่าบางทีมันเหนื่อยมากนะเขาวิ่งได้ขนาดนั้นก็คือแบบสุดแล้วนะคือเขาเขาเป็นนักกีฬาใช่ แต่ว่านักกีฬาก็คนเหมือนกันอะไรเงี้ยพอยคือเราเห็นความผิดพลาดคนอื่นได้ง่ายอ่ะนะครับสามสิบเอ็ดนะครับความรักที่แท้จริงคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายครับ ให้อภัยกันในวันที่ผิดพลาดและเรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาดนั้นด้วยกัน อย่างแรกนะ ถ้าคุณต้องการคู่ที่สมบูรณ์แบบคุณไม่มีคู่หรอกยากครับ เพราะฉะนั้นความรักที่แท้จริงคือยอมรับครับว่าคนนี้ไม่สมบูรณ์ คนนี้มีจุดอ่อน แต่เราเราต้องให้อภัยกันครับ ถ้าไม่ให้อภัยกันเราเราก็อยู่ด้วยกันได้ยากนะ แล้วก็เรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไรทำไมเราถึงทะเลาะกันนะครับ เราก็จะลดความผิดพลาด ความขัดข้องทะเลาะลงนะครับ แต่มันเป็นคือที่บอกลิ้นกับฟันเนาะสามีภรรยาเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละ คือคนเราไม่เหมือนกันนะครับ สามสิบสองนะครับ เราต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นก่อนครับ เราถึงจะรักคนอื่นและรับความรักจากคนอื่นได้ ก็พูดอยู่หลายตอนเลยครับว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวคนละแบบนะครับ รักตัวเองคือดูแลตัวเองให้ดีฮะ เห็นแก่ตัวคือฉันจะเอาเฉพาะตัวเองแล้วคนอื่นเดือดร้อนไม่เป็นไร รักตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ ถ้าเราไม่รักตัวเองเรารักคนอื่นหรือรักความรักไม่ได้หรอกเพราะคุณไม่รู้จักความรักนะครับ คุณตัวเองคุณยังไม่รักเลยเนาะมันเหมือนถ้าคุณคุณคิดถึงตัวเองเป็นลูกอะ่ะ ลูกคุณยังไม่รักเลยแล้วคุณจะไปรักใครได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองให้เยอะๆนะครับสามสิบสามนะครับ ความเหงาไม่ใช่การที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้างครับ แต่คือความรู้สึกว่าเราไม่ได้แบ่งปันสิ่งที่มีความหมายให้กับใคร ผมชอบคำนี้เหมือนกันครับ ที่เราบอกเหงาๆเนี่ยบางทีเพื่อนเต็มเลยนะ เคยเคยไปปาร์ตี้แล้วแบบรู้สึกเหงาไหมเพื่อนเต็มเลยแต่เหงา คือมันไม่ใช่ว่าความเหงาคือถ้าคนอยู่ข้างๆเราเราจะไม่เหงานะ แต่ว่ามันคือความรู้สึกว่าถึงทุกคนที่อยู่ข้างเราไม่มีใครสักคนเลยที่เราจะแบ่งปันเรื่องราวที่มีความหมายให้เขาได้ มันจะเหงาครับ คนที่อยู่กับเพื่อนคนเดียว แต่เราสามารถแบ่งปันเรื่องราวที่มีความหมายให้กับคนนั้นได้เนี่ย เราจะไม่เหงานะครับ เราจะรู้สึกไม่เหงานะครับ หรืออีเวนต์ว่าเราอยู่คนเดียวแต่ว่าเรามีช่องทางในการแบ่งปันได้ เราจะไม่เหงานะครับ เช่นเราเราเขียนบทความแล้วมีคนอ่านเราเราทำพอดแคสต์อย่างที่ผมทำเนี่ยเราผมรู้สึกผมผมไม่ได้เจอหน้าคนฟังนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออเราได้แบ่งปันสิ่งที่มีความหมาย สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนได้ ความเหงามันจะลดนะ นี่ผมก็อยู่คนเดียวในห้องอัดพอดแคสต์เนี่ยสามสิบสี่นะครับ เลิกใส่ใจคนที่ใจร้ายครับ มาโฟกัสกับคนที่ดีๆ ที่เรารักรักเราดีกว่า คือใจร้ายอย่าไปโฟกัส อย่าไปสนใจ อย่าไปสำหรับผมนะภาษาวัยรุ่นไม่ไม่วัยรุ่นหรอก อย่าไปเปิด war นะ เปิด war คือไปทำสงครามกับเขาฮะเสียเวลาครับ ปล่อยเขาไปเถอะ เรามาโฟกัสกับคนดีๆ ที่รักเรานะครับ สามสิบห้า นะครับ ถ้าสิ่งที่เราพยายามแก้แต่ไม่มีทางแก้ได้สิ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ สิ่งนั้นคือความจริงที่เราต้องยอมรับ คือคือไม่ได้บอกห้ามแก้เนาะพยายามก่อน แต่ถ้าแก้แล้วแก้ไม่ได้เนี่ย อันนั้นไม่ใช่ปัญหาละ อันนั้นคือสิ่งที่คุณต้องยอมรับครับ จริงปะมันคือความจริงที่เราต้องยอมรับนะครับ สามสิบหก นะครับ การให้อภัยใครเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนนั้นคู่ควรกับการให้อภัยครับ แต่แปลว่าเราคู่ควรกับความสุขต่างหาก คือผมผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกแย่มาก กับการกระทำของคนบางคน แล้วพอบอกว่าให้อภัยเนี่ยเรารู้สึกว่า benefit มันคือการให้ favor กับเขาหรือว่าการให้ผลประโยชน์กับเขาเนี่ยมันทำแย่ขนาดนี้ เรายังไปให้อภัยมันได้ยังไง คือเรารู้สึกว่าตัวเขาได้รับ แล้วทั้งทั้งที่เขาทำสิ่งไม่ดีกับเรา แล้วเขายังได้รับ การให้อภัย ผมว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองใหม่ การให้อภัยเนี่ย เขาไม่ได้รับอะไรเลยครับ ตัวเราอะครับที่จะได้รับ เพราะว่าการที่เราเก็บความโกรธไว้เนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยนะบางคนด่าเราสมมุติว่าใช้พูดคำพูดแย่ๆกับจากกับเราเนี่ย แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เรายังโกรธเขาอยู่เนี่ยเขาไม่ได้รับรับรู้ความโกรธคุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณนั่งโกรธเขาแล้วเขาจะแบบรู้สึกปวดแสบปวดร้อนอะไรเงี้ยไม่ไม่เลยนะครับเขาไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่คุณนะรู้สึกครับ คุณนั่งโกรธเนี่ยฟันกัดฟันอยู่เนี่ย ตัวคุณนะแย่ครับ เพราะนั้นให้อภัยเนี่ยไม่ได้แปลว่า พอเราให้อภัยปุ๊บโอ้โห ชีวิตเขาดีเลยเขารวยขึ้นเลยเขามีความสุขมากขึ้นไม่เลยครับเขายังเหมือนเดิมครับ แต่ตัวเราอะครับดีขึ้นครับ เราให้อภัยได้เราปล่อยวางได้ตัวเราดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการให้อภัยจึงเป็นการทำให้เกิดความสุขกับคนให้อภัยนะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ อดทนในวันที่เลวร้ายเพื่อรอคอยวันที่ดีที่จะมาถึงในที่สุด คือมันจะมี bad day ครับ มันจะมีวันที่เลวร้ายครับ มันอาจจะไม่ใช่วันเดียวนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลา อดทนไว้ครับ แล้ววันที่ดีมันจะวิ่งเข้ามาครับ นั่นนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยครับ สามสิบแปด นะครับ ความผิดพลาดถ้าเกิดขึ้นครั้งเดียวนะว่าเป็นความผิดพลาดได้ ถ้าเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันคือนิสัยครับ อันนี้ใช่เลยนะ เช่นสมมุติว่านัดเพื่อนแล้ว late เพราะว่า รถติด มันอาจจะผิดพลาดได้ ถ้าเกิดมันเป็นการ late ครั้งแรกหรือครั้งที่สอง เฮ้ยแบบโหคาดเวลาผิดจริงว่ะไม่รู้อ่ะผิดพลาดได้ แต่ถ้าเกิดคุณนัดเพื่อนแล้วเพื่อนมาละมาสายตลอดเวลานั่นคือนิสัยเขา เขาเขานิสัยคือเขาไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของเวลานะ สามสิบเก้า นะครับ ไม่มีหรอกอากาศที่ดีที่ไม่ดีครับ มีแต่การใช้เสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสม คือเป็นเป็นมันเป็น metaphor หรือว่าเป็นการเทียบเคียงที่น่าสนใจคือว่าอากาศมันมีร้อนมีหนาวเนาะ คุณ control มันไม่ได้ สิ่งที่คุณ control ได้คือการใช้เสื้อผ้า ร้อนคุณก็อย่าไปใส่เสื้อโค้ทหนาๆ หนาวคุณก็ต้องใส่เสื้อโค้ทเยอะๆ คุณก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสภาวะแวดล้อมครับ ถ้ามองแบบมุมนี้นะ เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ สิ่งที่คุณทำได้คือการบริหารจัดการการเงินคุณ คือคือแน่นอนเศรษฐกิจส่งผลเหมือนอากาศส่งผลเนี่ยแต่ถ้าเกิดอากาศหนาวคุณมีเสื้อโค้ทคุณก็จะไม่หนาวมากนัก อากาศร้อนคุณใส่เสื้อยืดตัวเดียวคุณก็ไม่ร้อนมากนัก เหมือนกันครับเศรษฐกิจไม่ดีคุณคุณต้องทำอะไรสักอย่าง เศรษฐกิจดีคุณทำอะไรสักอย่างนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ สี่สิบ ครับ ความสุขอาจไม่ได้เกิดจากความสะดวกสบายเสมอไป แต่อาจจะเกิดจากการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความไม่สะดวกสบายด้วยความรู้สึกสบายๆคือถ้าเกิดคุณ expect ว่าจะมีความสุขได้ทุกอย่างต้องสะดวกสบายมันมันความสุขยากละ แต่จริงๆแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีความไม่สะดวกสบายแต่คุณรู้จักรับมือมัน เดี๋ยวนี้นะผมยกตัวอย่างนะ รถรถติดเนี่ยไม่ใช่ความสุขหรอก เพราะว่ามันไม่สะดวกสบาย มันนาน แต่วิธีการรับมือผมคือผมมีพอดแคสต์ฟังอย่างเงี้ย มันมันก็มันก็รู้สึกดีขึ้นมาว่าเออได้ได้ใช้เวลาในการฟังพอดแคสต์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นความรู้สึกแบบสบายๆนะไม่ได้โดนกดดันอะไรใด ๆ นะครับ ก็เป็นทั้งหมดจริงๆมันมี สี่สิบ ข้อก็คือผมรีวิวไปเมื่อวาน ยี่สิบ ข้อ แล้วก็รีวิวอีก ยี่สิบ ข้อวันนี้นะครับ เป็น สี่สิบ ข้อ จากหนังสือโลกจะยิ้มให้เธอในวันที่เธอยิ้มให้ตัวเองนะครับ คนเขียนคือเพจทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องใหญ่น่าจะมีในร้านหนังสือทั่วไปนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.